กลับมากับแอป ShopBack นะคะ เป็นแอปที่ช็อปเงินคืนนะคะ อันนี้ก็จะมีเกมมาเล่นในการลุ้นรับรางวัลนะคะ อย่างเช่น ตั๋วเครื่องบินในประเทศ 2 ที่นะคะ โบนัสรับเงินคืน 5,000 บาท โบนัสรับเงินคืน 1,000 บาทนะคะ แล้วก็รางวัลใหญ่ก็คือ iPhone 12 นะคะ โดยการใช้เพชรแรก 50 เพชรในการลุ้น1สิทธิ์1รางวัล1ครั้งนะคะ อันนี้ มีจากเล่นคราวก่อนนะคะ ลูกค้ามีอยู่ 35 เพชรนะ ลองมาดูวิธีการเล่นกันค่ะว่าเป็นยังไง ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆเล่นไปแล้วนะคะ 1 วันนะ เริ่มเล่น เกมก็ไม่น่ายากก็ลองมาลุ้นเล่นกับลูกค้ากันเลยนะ ก็เรียงกันให้ได้3ตัวนะคะ กติกาก็ไม่ยากเนาะ เรียงตัวกันให้ได้3ตัวนี่มันก็จะมีสอนนะ ก็เรียงกันไปยาวๆเลยนะคะ ให้ต่อเนื่องกันเลยนะ มันจะมีตัวคล้ายๆกันนะคะ มันก็จะมีตัว เรียงน้อยให้ได้3ตัวเนาะ อันนี้ได้4ตัวนะ สีขาวมีคลิกบอกว่า จริง ได้เร็วๆเนาะ แล้วมันก็จะมาเป็นเพชรนะคะ หมดเวลาปุ๊บ คุณได้4เพชรก็เล่นอีกครั้ง มันจะ เล่นได้ตอนนี้เล่นได้5ดวง 5ครั้งนะคะ ต่อ1วันนะ มันจะมีบอก แต่มันจะบอกเราไม่หมดนะว่าไปได้อีกเยอะเลย เกมมันไม่มีอะไรยากนะคะ ก็เข้ามาเล่นเนาะ หมดเวลา ได้อีก3เพชรออกนะคะลองมาดูคะแนนเพิ่มไหมจาก35นะคะ ก็ได้42นะคะ ก็มีเวลาการเล่นอีกนะลองดูว่า เราจะลุ้นอะไรได้อีกนะคะตอนนี้ พยายามเรียงให้ยาวนะคะ เรียงให้มันยาวที่สุดเนาะ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร แดงๆคือตัวอะไรไม่รู้นะคะ ตัวหยุดเวลาเหรอ ตัวอะไรเนี่ย เกมมันไม่ได้มีอะไรยากนะคะ ก็ เป็นการลุ้น รางวัลไปด้วยนะคะ เล่นเกมเพลินๆไปด้วยเนาะ50เพชรนะคะ ก็มีลุ้นรับรางวัลได้เลยนะนี่ เพชรของเพื่อรับรางวัลนะคะ
ลุ้น
ลุ้น ก็ลุ้นไปเลยกดลุ้นไปเลยนะคะ
ลุ้นเลย
iPhone 12 ใช้แลกรางวัล คุณลุ้นรับไปรางวัลนะคะ มันจะประกาศผลวันที่นะคะ มันจะมีการประกาศผลไปด้วยนะว่า เดี๋ยวนะคะ มันจะมีบอกนะว่าลุ้นรางวัล เมื่อไหร่นะ ประมาณแป๊บนะคะ ประกาศผลผู้ชนะวันที่ 25 ธันวาคม ก็ลองมาลุ้นกันนะคะ ก็แลกรางวัลอื่นได้นะ มันก็จะมีรับเงินคืนด้วยนะคะ วันนี้ look ha ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เห็นมาปุ๊บก็รีบทำคลิปเลยนะ เพื่อนๆจะได้มีการลุ้นรางวัลเยอะๆนะคะ ถ้าใครยังไม่มีลิงก์กดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ วันนี้ look ha ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้นะครับผม